สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์นะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่สอง เนาะเราจับไขว้ให้เลยเด้อ หนึ่งสี่กับเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดกับสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ เนาะจับหันเอานะ หนึ่งสี่สอง เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเฉพาะกิจ สามกับหก แปดกับศูนย์ สามศูนย์ สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก นะคะ หกแปดศูนย์ ศูนย์สามหก ศูนย์แปดสี่ สองแปดศูนย์ จับคู่ก็สามหกกับแปดศูนย์ แปดหกกับสามศูนย์เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะ วันนี้มันจะมีลาวไอ้ พัฒนาเนี่ยเนาะ ลาวพัฒนาเราเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี เด้อ สามัคคีกับสามัคคี วี นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ